สวัสดีครับ เราอยู่กับช่องพุทธเกษมน้อมดิน Channel เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพิ่มเติมวันนี้ก็ถือว่า อากาศของเราครึ้มฟ้าครึ้มฝนกับลมหนาว แต่ไม่ใช่ครึ้มฝนนักนะครับ เป็นมาจาก พี เอ็ม เนี่ยนะครับ พี เอ็ม ต่ำกว่ามาตรฐาน เลยทำให้อากาศเป็นอย่างนี้ แล้วก็ช่วงนี้เป็น มรสุมทางประเทศจีนอากาศ หนาวของประเทศไทยก็จะลดลง โดยเฉพาะกรุงเทพจะลดลงประมาณ สอง สาม สี่ องศานะครับ ก็ถือว่า ลมหนาวอากาศเย็นก็มาปะทะกับ พี เอ็ม นะครับ ถือว่าในเขต ทวีวัฒนาในโซนตลิ่งชัน หรือว่าในโซนที่อยู่ปริมณฑลก็ อยู่ในกลุ่มที่ พี เอ็ม สูงนะครับ แล้วก็ทำให้ เห็นอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ตอนนี้เรามาเจอน้องหานต้อนรับเป็นไง เป็นไง ทำรายการ วันนี้เรามาเจอ น้องๆมาต้อนรับเราก็เลยทักทายกันหน่อย เป็นไงกัน อ่ะเป็นไง ไปไปชมกันเลยครับ ไปชมธรรมชาติ ของต้นไม้ แล้วก็ ชมสัตว์เล็กสัตว์น้อย แล้วก็โดยเฉพาะอากาศ พี เอ็ม ที่เกินมาตรฐานครึ้มฟ้าครึ้มฝนในวันที่ สิบเจ็ด ก็ถือว่าวันเสาร์นี้แหละครับ ก็มาฝากทุกท่านให้ชมไปพร้อมๆกันสำหรับป่าปูนน่าจะเป็น อี พี อ่า สิบแปด สิบเก้า แล้วเนาะ ก็ถือว่า เก็บมาฝากทุกท่าน ให้ทุกท่านได้ชม ธรรมชาติครึ้มฟ้าครึ้มฝนที่มี พี เอ็ม มากเป็นปกติของสำหรับโซนทวีวัฒนาเนาะ ก็เลยเก็บมาฝากแล้วก็ให้ชม น้องฮาน น้อง อ่า บุญรอด ครับกับบุญช่วยเนาะบุญรอดกับบุญช่วยก็ ออกมาเดินเล่นกัน ก็เสียงเขาก็จะ อ่าเป็นเอกลักษณ์หน่อยมาตามมาเร็วตามมาตามมาตามมาเร็ว นะครับจะพาท่านไปดู บรรยากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนท้องฟ้าไม่สีครามเหมือนปกติเนาะ ก็ ถือว่าอากาศในช่วงนี้อากาศ ลดลงหนาวก็จริงแต่ว่าเรามี พี เอ็ม จึงเป็น ค่ามาตรฐานทางฝุ่นละอองของเราต่ำ เกิน มาตรฐานที่ควรจะเป็นนะครับก็ถือว่ามีอันตรายอยู่ถ้าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นนี้เนาะก็ให้ทุกคน ผ่านวิกฤตนี้ไปโดยเร็วโดยโดยเฉพาะอากาศ หนาวหนาวเย็นๆลงมากดทับ พี เอ็ม แล้วยิ่งทำให้อากาศจะอยู่แบบนี้กับเรานานไปก็ไม่ดีนะครับสำหรับ พี เอ็ม เนี่ยนะครับทุกคนก็ ควรจะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศตรงนี้อาจจะเป็นไข้หวัด แล้วก็อาการไข้หวัดเองก็คล้ายๆกับโควิดด้วยเนาะบางทีก็ การคาดคะเนหรือ การ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วไม่รู้จะเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นโควิดก็งานใกล้เคียงกันยิ่งช่วงนี้อากาศเย็น ลงมาก็ทำให้เรา เข้าใจผิด ฉะนั้นแล้วคือเป็นก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับเป็นการดีดูที่ครับอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าไม่ครึ้มฝนเป็นฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็กดอากาศต่ำ ของ มวลอากาศที่อุณหภูมิ มาจากจีนนะครับอากาศหนาวจะลดลง ทำให้ อากาศเหมือนฤดูฝนเลยทีเดียวเนาะ ก็ถึงอย่างไรก็ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ พี เอ็ม อ่าโดยเฉพาะช่วงนี้การก่อสร้างหรือว่าการ พัฒนา โครงสร้างพื้นฐาน ในเมืองหลวงก็มีมากเนาะก็ทำให้ พี เอ็ม ของเรา กระจายได้ไว ยิ่งลมพัดตลอด ลมหนาว แรงอากาศลดลง ก็ทำให้ พี เอ็ม ยิ่งสูงขึ้นตามลำดับเนาะก็ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ เราอาศัยอยู่ ใน โลกใบนี้ก็ควรที่จะ แก้ปัญหาด้วยการ รักษาสภาพแวดล้อมให้สมดุลมากที่สุดนะครับเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บก็มาจาก อากาศอาหารอาคารอาจมแล้วก็ ที่เราไม่ได้ดูแลก็รักษากันอย่างระมัดระวัง ถ้าดูแลอาหารดี อากาศดี อาจมดี ที่อยู่อาศัยดีสะอาดสะอ้านก็ทำให้สุขภาพของเราดีไปด้วยนะครับ นั้นนะครับบรรยากาศอย่างนี้อากาศของ พี เอ็ม นะครับกับลมเย็นๆกับลมหนาวก็ทำให้ มวลอากาศ เย็นลงลงเรื่อยๆในช่วงนี้เนาะ ก็ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินชีวิตนะครับช่วงก่อนจะสิ้นปีใหม่ก็สุขภาพเราแข็งแรงเราไป เที่ยวไหนก็ได้ครอบครัวที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาเราก็ต้องอยู่กับที่ ก็ทำให้ อ่า ชีวิตของเราก็จะอยู่ในสภาวะอีกแบบหนึ่งฉะนั้นแล้วความ ไม่มีโรคถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะช่วงนี้ก็ถือว่าเรามารักษาสุขภาพกัน รักษามลพิษต่างๆอย่าให้ มันเกิดมากมายมากโดยการอนุรักษ์ทำอะไรก็ ต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ให้กำลังใจทุกท่าน ที่เจ็บป่วยก็ให้หายป่วย ที่ไม่ป่วยก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ช่วงนี้เราก็เห็นทั้งลมหนาวแล้วก็ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนของ พี เอ็ม ให้ดูท้องฟ้าของ พี เอ็ม นะครับวันนี้ดูครับ กับลมหนาวฮะ นี่แหละครับฝุ่นฝุ่นไอซี พี เอ็ม แล้วก็ บรรยากาศของ ต้นไม้ที่ ถูกลมพัดปลิว ก็ทำให้เราเห็นบรรยากาศทั้งดอกหญ้าใบกล้วยผักกระเฉดแล้วก็ ถนน หนทางที่เรามีการพัฒนาเนาะ กับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบ ฝุ่น พี เอ็ม นู้นครับทางโน้นก็ พี เอ็ม น้อยหน่อย ก็จะมีท้องฟ้าสีครามทางนี้ พี เอ็ม เยอะ ก็จะให้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยครับดูดิ พี เอ็ม เยอะจะเป็นสีอย่างเงี้ย แต่ถ้า พี เอ็ม ไม่มีท้องนั้นก็จะสีสดท้องฟ้านี่ครับความความต่างกับ พื้นที่ที่ไหนที่ พี เอ็ม น้อยหรือหรือว่า พี เอ็ม น้อย ถ้า พี เอ็ม สูงเกินมาตรฐานนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเหมือนกับตั้งเมฆเหมือนกับฝนจะตกแต่มันไม่ใช่มันเป็น พี เอ็ม นะครับฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็ปะทะกับลม กับลมหนาวเนาะ ก็เลยพาท่านมาให้เห็นถึง อ่า พี เอ็ม วันนี้ถือว่าสูงมากในเขต กรุงเทพมหานครได้หลายพื้นที่เนาะไปตามกว่าสิบกว่าเขตด้วยกันเนาะ พี เอ็ม เกินมาตรฐานแล้วก็อันตรายด้วยต่อสุขภาพกับอากาศที่เราหายหายใจ เลยมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้รับชมดูว่าพื้นที่ที่ไม่มี พี เอ็ม ก็ท้องฟ้าสีครามสวยมากที่มี พี เอ็ม สูงเกินมาตรฐานก็มืดครึ้มเหมือนกับตั้งเมฆแต่ตั้งเขานะครับ ฉะนั้นแล้วการมาเก็บบรรยากาศทุกท่านให้ทุกท่านดูว่า พี เอ็ม ปีวันนี้มันเกินมาตรฐาน ในเขตทางทวีวัฒนาแล้วก็โซนตลิ่งชันเนาะรอบนอก พี เอ็ม สูงจริงเก็บมาฝากทุกท่าน ให้ท่านมารับชมบรรยากาศ อ่าในวันนี้เนาะก็ขอจบลงไปเพียงนี้ก่อนนะครับสำหรับ คลิปพาท่านดูสำรวจดู พี เอ็ม เกินมาตรฐาน ในวันนี้เนาะ ดูท้องฟ้ามืดครึ้ม นะครับขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปอ่า พาดูสำรวจ พี เอ็ม เกินมาตรฐานในวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับปุนปูนสวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel ของเราด้วยนะครับปุนปูน